สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเหรียญที่ระลึกมาแนะนำครับ เป็นเหรียญที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ในวาระครองราชย์ห้าสิบปีหรือ กาญจนาภิเษกนะฮะครองราชย์ครบห้าสิบปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญ กระไหลทองนะครับ กล่องเดิมมีกล่องให้นะฮะ กล่องสวยนะครับ เป็นเหรียญสองหน้า นะฮะ ในสองหน้าเหมือนกันนะครับ สวยเดิมสวยมากครับสวยเก็บเป็นที่ระลึกได้นะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่าดูตามคำอธิบายนะครับ ขอรูปชัดๆภาพนิ่งแอดไลน์ได้เลยนะครับผม ขอเอกสารเพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยฮะกล่องเดิม มีกล่องให้ ขอบคุณมากครับ